คนเยอะมากเลย มาดูของกินร้านเนี่ย ขายอะไรไม่รู้ คนเยอะมาก ตลาดต้นสน เดินเลาะตลาดต้นสนครับ หาเลาะมา อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
เอาเอาอะไร
น่ากินมากเลย คนละครึ่งอีก กุ้งหอย แซลมอน มีทุกอย่าง น่ากินมาก เดี๋ยวเดินเลาะอีกก่อน เฮ้ยเจอสาวๆเด็กๆคราวนี้ เด็กโจรนะมั้ง น่ากินมากเลย กุ้งเต้นก็มี น่ากินมากเลย โอ้โห อาหารทะเลครับ ลูกชิ้น ผลไม้ ไปทางไหนต่อ มาทางนี้ เลาะไปเรื่อย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ พาเดินเลาะดูตลาดไม่ได้มาสามปีแล้ว ตลาดต้นสน คนเยอะวันอาทิตย์ครับ
รถใหม่นิ่มๆเลยเนี่ย รถใหม่นิ่มเลย
ดูปลาเผา ปลาเผาปลานิลยักษ์ น่ากินมาก เดี๋ยวไปดูหมูกรอบเขาหน่อย โอ้โห หมูยักษ์หมูกรอบ หมูกรอบนั่นน่ะ โอ้โหน่ากินมากเลยรับคนละครึ่งด้วย มีหางหมู ร้านส้มตำ เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะ กุ้งเผานี่ว่า ร้อยห้าสิบเอง เดี๋ยวดูผลไม้ เฮ้ยนี่อะไรวะ
ห้าสิบบาททุกอย่างนะจ๊ะ
ห้าสิบบาททุกอย่าง น่ากินมากแต่ละอย่าง นี่ข้าวผัด โอ้แพงทอด เราเดินรออีก